สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ภาพพระศิลป์ Channel นี่เป็นรายการคุยเฟื่องเรื่องพระกับภาพพระศิลป์ EP ที่ 13 วันนี้ผมอยากจะมานำเสนอพระเหรียญเหรียญนี้นะครับ ครับสำหรับพระเหรียญเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญของหลวงพ่อโอภาสี เป็นพระไม่ทราบรุ่นนะครับ แต่ว่าผมพิจารณาแล้วว่าเป็นพระแท้วันนี้ก็เลยอยากจะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ ว่าผมมีหลักในการพิจารณาพระองค์นี้อย่างไรทำไมจึงบอกว่าเป็นพระแท้ อย่างแรกเลยนะครับที่ผมพิจารณาได้จากพระองค์นี้คือความเก่า เพื่อนๆลองพิจารณาบริเวณพื้นผิวเหรียญของพระองค์นี้ดูนะครับ จะเห็นว่าบริเวณตามซอกนะครับ จะปรากฏคราบฝุ่นนะครับ อยู่โดยทั่วเลยนะครับ แล้วบริเวณด้านหลังนะครับ ก็ปรากฏคราบฝุ่นนะครับ ติดตามซอกขอบเหรียญนะครับ แล้วก็ตามซอกของสัญลักษณ์ตรงกลางนะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็บริเวณเหนือสัญลักษณ์บวกนะครับ จะเห็นว่ามีจุดสีดำๆเล็กๆปรากฏอยู่นะครับ ซึ่งจุดสีดำๆเล็กๆตรงนี้นะครับ ก็คือขี้แมงวันนะครับ ซึ่งขี้แมงวันนะครับก็เป็นธรรมชาติของพระที่มีความเก่านะครับ ครับแล้วนอกจากคราบฝุ่นนะครับ แล้วก็คราบขี้แมงวันนะครับ ที่ปรากฏอยู่บนผิวพระองค์นี้แล้วนะครับ จุดต่อมานะครับ ก็คือ สนิมนะครับ ที่ปรากฏบนผิวพระองค์นี้นะครับ ซึ่งสนิมนะครับ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่บ่งบอกได้ว่าพระองค์นี้นะครับ มีความเก่านะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆนะครับ พิจารณาสีของเนื้อโลหะนะครับ พระองค์นี้นะครับ จะเห็นว่าพระองค์นี้นะครับ ซึ่งเป็นเนื้อทองแดงนะครับ บริเวณพื้นผิวนะครับ ที่ไม่ค่อยถูกสัมผัสนะครับ จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับ ส่วนบริเวณพื้นผิวนะครับ ที่นูนกว่าแล้วก็ถูกสัมผัสบ่อยกว่านะครับ อย่างเช่นบริเวณสันขอบเหรียญนะครับ หรือว่าบริเวณสันจมูกขององค์หลวงพ่อนะครับ หรือว่าคิ้วคางปากนะครับ หรือว่าโหนกแก้มนะครับ จะเห็นว่ามีสีอ่อนกว่านะครับ แล้วก็บริเวณด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ ถ้าหากว่าเป็นจุดที่อยู่เหนือกว่า เช่นสันขอบเหรียญหรือว่าสันของสัญลักษณ์ตรงกลางเหรียญนะครับ ก็จะมีสีอ่อนกว่า เพราะว่าเป็นจุดที่ถูกสัมผัสมากกว่านะครับ ส่วนจุดที่ถูกสัมผัสน้อยกว่านะครับ ก็คือบริเวณจุดที่ลึกกว่า ก็คือตรงบริเวณพื้นผิวเหรียญนะครับ จะเห็นว่ามีสีน้ำตาลเข้ม แบบนี้นะครับ ซึ่ง สีน้ำตาลเข้มแบบนี้นะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆจดจำให้ชินตานะครับ เพราะว่าเป็นลักษณะของพระ แท้นะครับ แล้วก็เป็นลักษณะของพระที่มีความเก่านะครับ แล้วผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าถ้าหากสีของเนื้อโลหะนะครับ ที่ สร้างด้วยเนื้อทองแดงแบบนี้นะครับ มีความเข้มมากเท่าไหร่นะครับ ยิ่งมีความเข้มเหมือน เนื้อมะขามเปียกหรือว่าออกเป็นสีดำเลยนะครับ ก็จะยิ่งบ่งบอกได้ว่าพระองค์นั้นนะครับ มีความเก่านะครับ แต่ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าในปัจจุบันนะครับ นักปลอมแปลงพระนะครับ ก็พยายามจะทำให้สีของเนื้อโลหะนะครับ มีความเก่านะครับ จะเลียนแบบธรรมชาตินะครับ โดยผมไม่มั่นใจนะครับว่าเขาใช้น้ำยาอะไรในการ เคลือบผิวนะครับ สีขององค์พระนะครับ ก็จะมีสีออกน้ำตาลเข้มนะครับ แต่ว่า ถ้าหากว่าเป็นนักเล่นพระนะครับ ที่มีความชำนาญในระดับหนึ่งนะครับ ก็จะสามารถแยกออกนะครับว่าสีน้ำตาลเข้ม แบบไหนนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ หรือว่าเป็น สีเทียมที่ถูกสร้างขึ้นนะครับ ซึ่งอย่างพระองค์นี้นะครับ ก็เป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับ ที่มีความเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็บ่งบอกอายุของพระองค์นี้นะครับ บ่งบอกความเก่านะครับ ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ จุดต่อมานะครับที่ผมพิจารณาได้จากพระองค์นี้นะครับ ก็คือความ คมชัดของพิมพ์นะครับ เพื่อนๆลองพิจารณาบริเวณ ใบหน้าขององค์หลวงพ่อนะครับ จะเห็นว่าในตานะครับมีความคมชัดมากนะครับ มีความลึกนะครับ แล้วก็บริเวณ ใบหูนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ จะเห็นว่ามีเส้นขีดเล็กๆอยู่ ในใบหูนะครับ แล้วก็บริเวณเปลือกตานะครับ จะเห็นว่ามีเส้นขีดเล็กๆอยู่นะครับ แล้วก็บริเวณพื้นผิวเหรียญ มุมนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามีเส้นขีดเล็กๆอยู่นะครับ เต็มพื้นผิวเหรียญเลยนะครับ นี่นะครับ พวกเส้นพวกนี้นะครับ ซึ่ง เส้นเล็กๆแบบนี้นะครับ ในวงการพระเครื่องนะครับ ก็จะเรียกว่าเส้นขนแมวนะครับ ซึ่งก็จะเป็นลักษณะของพระแท้นะครับ เพราะว่าพระแท้นะครับ ที่ ปั๊มจากบล็อกแท้นะครับ ไม่ได้ปั๊มจากบล็อกที่ถอดมานะครับ ก็จะปรากฏรอยเส้นแบบนี้นะครับ ซึ่งเส้น ขนแมวหรือว่าเส้นเล็กๆแบบนี้นะครับ ก็เกิดจากการแต่งพิมพ์ของช่างนะครับ ตอนที่ทำการแกะบล็อกสดนะครับ เวลาที่ช่างนะครับ แทงเหล็กแต่งพิมพ์ลงไปนะครับ ก็จะเกิดเส้นลักษณะแบบนี้ติดอยู่ในพิมพ์นะครับ แล้วเมื่อช่างนะครับทำการรีดโลหะแล้วก็ปั๊ม แผ่นโลหะลงไปในพิมพ์นะครับ เส้นเล็กๆที่ติดอยู่ในพิมพ์นะครับ ก็จะมาติดอยู่ในเหรียญนะครับ ซึ่งถ้าหากพระองค์นี้นะครับ เป็นพระถอดนะครับ เส้นเล็กๆพวกนี้นะครับ ก็จะไม่ค่อยติดนะครับ แต่ถ้าหากว่าติดก็จะติดแบบ ขาดๆนะครับ ไม่สมบูรณ์แบบนี้นะครับ บางองค์ก็จะติดขาดๆเป็นเส้นปะเลยนะครับ ซึ่ง เส้นเล็กๆพวกนี้นะครับ ก็เป็นลักษณะของพระแท้อย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นจุดสังเกตได้ว่าพระองค์นั้นเป็นพระถอดพิมพ์หรือเปล่านะครับ ครับ แล้วเมื่อเรามาดูบริเวณด้านหลังนะครับ จะเห็นว่าตัวอักษรนะครับ มีความคมชัดแล้วก็ ขึ้นเป็นแท่งเลยนะครับ ซึ่งถ้าหากพระองค์นี้เป็นพระถอดนะครับ ตัวอักษรนะครับ ก็จะมีความผิดปกตินะครับ ในบางเหรียญนะครับ ที่เป็นพระถอดนะครับ ก็จะมี การโย้ของตัวอักษรนะครับ การโย้นะครับ การเอียง การล้มนะครับ ของเส้น นะครับ ซึ่งก็เป็น อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ทำให้สังเกตได้ว่าพระองค์นั้นเป็นพระถอดพิมพ์หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ครับ แล้วนอกจากความคมชัดของพิมพ์นะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตบริเวณพื้นผิวเหรียญนะครับ ด้านหน้าของพระองค์นี้นะครับ จะเห็นว่ามีความเรียบตึงเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วบริเวณด้านหลังนะครับ ก็จะมีความเรียบตึงเป็นธรรมชาติเช่นกันนะครับ แล้วเมื่อเรามาดูบริเวณขอบข้างนะครับ จะเห็นว่าพระองค์นี้นะครับ ไม่บวมนะครับ ซึ่ง พระนะครับ ประเภทพระเหรียญแบบนี้นะครับถ้าหากว่าพระนะครับ พื้นผิวนะครับมีความเรียบตึงเป็นธรรมชาตินะครับ เหรียญไม่บวมนะครับพิมพ์มีความคมชัดไม่เบลอนะครับ แล้วเนื้อโลหะมีความเก่าได้อายุนะครับ แล้วบริเวณพื้นผิวของ เหรียญนะครับมีความเก่านะครับปรากฏความเก่าเป็นธรรมชาตินะครับ ก็บ่งบอกได้ว่าพระองค์นี้นะครับเป็นพระแท้ จุดต่อมานะครับที่พิจารณาได้ว่าพระองค์นี้นะครับ เป็นพระแท้นะครับ ก็คือ รอยปิ้นนะครับ รอยปิ้นบริเวณ รอบขอบหูเหรียญนะครับ รอยปิ้นพวกนี้นะครับ แล้วก็รอยปิ้นบริเวณขอบเหรียญนะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่ง รอยปิ้นบริเวณรอบขอบหูเหรียญแบบนี้นะครับหรือรอยปิ้นรอบขอบเหรียญแบบนี้นะครับ ก็เป็นลักษณะของ พระแท้อย่างหนึ่งนะครับ จุดต่อมานะครับที่พิจารณาได้ว่าพระองค์นี้เป็นพระแท้นะครับ ก็คือรูเจาะหูเหรียญนะครับมีขนาด กำลังพอดีนะครับไม่เล็กไปแล้วก็ใหญ่ไปนะครับ เพราะว่าต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่า ถ้าหากว่ารูเจาะหูเหรียญนะครับ มีขนาดใหญ่ผิดปกตินะครับแปลว่าพระองค์นั้นนะครับมีสิทธิ์ที่จะเป็นพระถอดพิมพ์ได้นะครับเพราะว่า ถ้าหากพระนะครับมีการถอดพิมพ์นะครับ บริเวณ พื้นนะครับ พื้นรอบขอบหูเหรียญ ตรงที่ผมชี้อยู่นะครับจะปรากฏร่องรอยการถอดพิมพ์นะครับ เช่นอาจจะเป็นร่องรอยของ รูเจาะเก่านะครับหรือว่าเป็นร่องรอยของเครื่องมือนะครับ ที่ทำการตกแต่งนะครับ ตกแต่งไม่ให้เห็นรูเจาะนะครับซึ่งเวลาที่เขาทำการถอดพิมพ์นะครับแล้วก็ตกแต่ง ไม่เห็นรูเจาะเก่านะครับก็จะปรากฏร่องรอยของเครื่องมือต่างๆนะครับ หรือว่ารอยยุบย่นต่างๆนะครับที่มีลักษณะผิดปกตินะครับไม่เป็นธรรมชาตินะครับ ครับแล้วการที่เขาจะทำการปกปิดร่องรอย ผิดปกติที่ผมพูดมานะครับ ใน เหรียญปลอมนะครับ บางล็อตนะครับเขาก็จะทำการเจาะ รูเจาะนะครับให้ใหญ่ขึ้นกว่ารูเจาะเดิมนะครับเพื่อปกปิดรูเจาะเก่านะครับ แต่ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับ ก็จะมีเป็นบางล็อตนะครับ บางล็อตก็จะไม่ได้เก็บ งานโดยการเจาะรูให้ใหญ่ขึ้นนะครับ แต่จะทำการตกแต่งบริเวณ พื้นรอบขอบหูเหรียญตรงนี้นะครับ ให้เนียนขึ้นนะครับ แต่ถ้าหากเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับ ก็จะปรากฏร่องรอยเครื่องมือต่างๆนะครับ ให้เห็นได้นะครับ ครับ แล้วจุดต่อมานะครับ ที่พิจารณาได้ว่าพระองค์นี้นะครับ เป็น พระ แท้นะครับ ก็คือว่าพระองค์นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตตรงรูเจาะนะครับ จะเห็นว่ามีรอยปิ้น ซึ่งรอยปิ้นพวกนี้ก็เป็นธรรมชาติของพระแท้อย่างหนึ่งนะครับ เพราะเวลาที่ช่างนะครับทำการปั๊มเหรียญออกมาแล้วนะครับ เขาก็จะทำการเจาะหูเหรียญนะครับ โดยการแทงเหล็กไปแบบนี้นะครับ เวลาที่แทงเหล็กไปนะครับ ก็ จะปรากฏ รอยปิ้นแบบนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นธรรมชาติของพระแท้อย่างหนึ่งนะครับ แต่ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับ ในปัจจุบันนะครับ พระปลอมหรือพระทำเลียนแบบนะครับ ก็ ทำรอยปิ้นแบบนี้แล้วนะครับ แล้วก็นอกจากรอยปิ้นตรงรูเจาะนะครับ พระปลอมหรือพระทำเลียนแบบนะครับ ก็ทำรอยปิ้นรอบขอบเหรียญแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ในการพิจารณา พระแท้นะครับ เพื่อนๆนะครับ โดยเฉพาะพระเหรียญนะครับ เพื่อนๆนะครับ จะต้องพิจารณา 360 องศาเลยนะครับ โดยพิจารณาทุกด้านทุกมุมของเหรียญนะครับ ทุกจุดนะครับ สามารถเป็นจุดในการพิจารณาได้นะครับ ถ้าหากว่าจุดใดจุดหนึ่งนะครับ มีความผิดปกตินะครับ ก็สันนิษฐานได้เลยนะครับ ว่าพระองค์นั้น น่าจะเป็นพระปลอมนะครับ ซึ่งนะครับ พระแท้นะครับจะต้องมี ลักษณะที่มีความเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็ไม่ปรากฏ ร่องรอยความผิดปกติ นะครับ แล้วก็ในการพิจารณานะครับ เพื่อนๆก็จะต้องนะครับพิจารณาเป็นข้อๆนะครับ ไปนะครับ ซึ่งการพิจารณาในรูปแบบนี้นะครับ ก็เป็นหลักในการพิจารณา พระเหรียญทั่วไปนะครับ ของ เซียนหรือนักเล่นพระนะครับ ที่เขาใช้พิจารณาเหรียญกันนะครับ โดยการพิจารณาแบบนี้นะครับ ก็เป็นประโยชน์ตรงที่ว่าเราไม่จำเป็นต้องมีตัวตัดเป็นตัวเทียบนะครับ เพราะว่า ในบางครั้งนะครับ เราไม่มีรูปตัวตัดเป็นตัวเทียบ หรือไม่มีเหรียญอีกเหรียญเป็นตัวเทียบตัวตัดนะครับ แต่การพิจารณาโดยพิจารณาองค์ประกอบต่างๆของเหรียญแล้วนะครับ ถ้าหากว่ามีลักษณะอย่างที่ผมได้กล่าวมาเป็นข้อๆนะครับ ก็จะบ่งบอกได้ว่าพระองค์นั้นนะครับ เป็นพระแท้หรือพระปลอมนะครับ ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆติดตามในคลิปของเซียนพระ หลายๆท่านนะครับ เซียนต่างๆนะครับ เขาก็จะบอกว่าให้ดูความเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็ให้ดูบ่อยๆ เห็นเหรียญเห็นของแท้บ่อยๆนะครับ แล้วก็จะเข้าใจความเป็นธรรมชาติเองนะครับ ซึ่งความเป็นธรรมชาตินะครับ ก็คือ จุดต่างๆที่ผมได้ พิจารณาให้เพื่อนๆได้ รับชมรับฟังกันมานะครับ ครับแล้วสำหรับ เหรียญนี้นะครับ จุดต่อมานะครับที่พิจารณาได้ว่าเป็นพระแท้นะครับ ก็คือ เส้นขั้นระหว่างหูเหรียญตรงนี้นะครับ ซึ่งเส้นขั้น เส้นขอบเหรียญที่ขั้นระหว่างหูเหรียญกับตัวเหรียญนะครับ เส้นตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะ งาน ยุคเก่านะครับ ซึ่ง หลัง 2,500 ขึ้นมานะครับ ก็จะปรากฏงานในลักษณะแบบนี้นะครับ เขาก็จะนิยมมัน แกะบล็อกนะครับ แล้วก็มีเส้นขั้นแบบนี้นะครับ เส้นขั้น ระหว่างหูเหรียญแบบนี้นะครับ แต่ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับ ว่าในพระปลอมก็มีนะครับบางรุ่นนะครับ แต่ว่าจุดตรงนี้นะครับก็เป็นจุดได้เป็นจุดหนึ่งนะครับ ที่พิจารณาได้ว่าพระองค์นั้นเป็นพระแท้ไหม แล้วก็เป็นพระที่สร้างในยุคไหนนะครับ โดยส่วนตัวของผมนะครับ ผมคิดว่าเหรียญนี้นะครับ ไม่น่าจะสร้างเกินปี 2530 นะครับ เพราะว่าลักษณะงานแบบนี้นะครับ ก็จะนิยมสร้างตั้งแต่ปี 2500 เป็นต้นมานะครับ ไม่เกินปี 2530 แต่ว่าไม่ใช่ปีต่ำกว่า 2,500 จะไม่มีนะครับ ผมเชื่อว่าปี 2490 กว่าก็มีงานลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ แต่ว่า จะมานิยมสร้างตั้งแต่หลัง 2,500 ขึ้นมานะครับ แล้วก็หลัง 2,530 ขึ้นมานะครับ งานลักษณะนี้ก็จะไม่ค่อย มีแล้วนะครับ ก็จะเป็นเรียบๆไปเลยนะครับ ครับจากจุดต่างๆที่ผมได้พิจารณามาแล้วนะครับ ผมก็พิจารณาได้ว่า พระเหรียญเหรียญนี้นะครับ ก็เป็นพระแท้ดูง่ายเหรียญหนึ่งเลยนะครับ ซึ่ง เพื่อนๆนะครับ ก็อาจจะมีความเห็นที่แตกต่างจากผมได้นะครับ เพราะว่า หลักในการพิจารณา ของแต่ละคนนะครับ ก็อาจจะมีความแตกต่างกันนะครับ แต่โดยส่วนตัวของผม ผมก็จะใช้หลักในการพิจารณาแบบนี้นะครับ คือดู ความเป็นธรรมชาติ ความเก่า ความคมของพิมพ์นะครับ แล้วก็ ดูรอยปิ้นรอบขอบเหรียญ ดูรอยปิ้นรอบหูเหรียญนะครับ ดูรูเจาะนะครับ ขนาดรูเจาะรอยปิ้น ของรูเจาะนะครับ แล้วก็บริเวณ เนื้อ รอบขอบหูเหรียญนะครับ แล้วก็ดูตัวอักษรนะครับ ดูความคมชัดต่างๆนะครับ แล้วจึงค่อยมาดูขอบนะครับ ถ้าหากว่า มีตัวเทียบนะครับ หรืออาจจะดูขอบก่อนเลยก็ได้นะครับ ถ้าหากว่ามีตัวเทียบก็จะเป็น จุดพิจารณาง่ายๆนะครับ ถ้าขอบไม่เหมือนก็อาจจะเป็นพระ ไม่แท้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าหากขอบไม่เหมือนนะครับ แต่ว่ามีองค์ประกอบต่างๆที่ผมพูดมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นความเก่า ความคม ความเป็นธรรมชาติ รอยปิ้น หรือลักษณะชิ้นงานนะครับ ที่ถูกยุคถูกสมัยนะครับ พระองค์นั้นนะครับ ก็อาจจะเป็นพระ แท้ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นพระไม่แท้หรือพระปลอมเสมอไปนะครับ เพราะว่า ไม่มีใครรู้นะครับว่า ไม่มี ผมต้องบอกงี้ครับว่าไม่มีใครรู้ดีกว่า เจ้าของ โรงงานที่สร้างพระองค์นั้นนะครับ ไม่มีใครรู้ดีกว่าเจ้าของโรงงานนะครับ แล้วก็ ไม่มีเซียนพระท่านไหนนะครับ รู้ จากพระ ทุกพิมพ์ทุกบล็อกนะครับ รู้ตัวขอบตัดทุกตัวนะครับ เพราะว่าทุกคนนะครับก็ล้วน เกิดกันไม่ทันนะครับ คนที่จะรู้ได้นะครับ ต้องเป็นคนที่เกิดและกินอยู่ที่วัดนะครับ แล้วก็อยู่ร่วมในการปลุกเสกพระเครื่องทุกรุ่นของวัดนั้นๆนะครับ แล้วก็ทำบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรทุกรุ่นนะครับ ถึงจะเป็นผู้รู้จริงนะครับ ซึ่งมันไม่มีนะครับในปัจจุบัน แล้วก็เรื่องของขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญนะครับ เป็นจุดพิจารณาเหรียญได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกนะครับ ไม่ใช่ว่าขอบไม่เหมือนและจะเป็นพระปลอมเสมอไป เพราะว่าไม่มีใครรู้หรอกครับว่าจริงๆแล้ว เหรียญรุ่นนั้นใช้ตัวตัดกี่ตัว นอกจากผู้ผลิตนะครับ แล้วก็ถ้าหากมีการตะไบนะครับ ในกรณีที่ตัวตัดทื่อนะครับ รอยฟันของตัวตัดก็อาจจะเปลี่ยนไปก็ได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามขอบก็ยังสำคัญอยู่นะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมก็จะขอนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าหากว่าผมพูดอะไรผิดพลาดไป ผมก็ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าหากเพื่อนๆท่านใดนะครับ มีข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็สามารถพิมพ์ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วผมขอให้เพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังคลิปคุยเฟื่องเรื่องพระของผมในคลิปต่อๆไปนะครับ ครับ วันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ